คลิปนี้จะพามาดูเครื่องซักผ้าที่มี AI นะครับผมที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยซักผ้าได้ง่ายได้สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วมันจะแตกต่างจากเครื่องซักผ้ารุ่นเก่าๆแบบเดิมๆที่ไม่มี AI ยังไงนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับ
I wonder if we'll be still here at 23 with you right next to me. I don't know. I think I love you, think I love you early. You're such a doll, I bet you'd never hurt me. We'd be a gent, never end. I don't wanna be a friend. Think I love you, think I love you early.
เอาจริงนะตอนนี้นะครับไม่ว่าอะไรต่างๆนะก็ถือว่าต้องมีความ smart นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะก็ต้องมีการหยิบพวกของ AI นะครับผมเทคโนโลยีที่แบบว่าช่วยมาเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเสริมกันเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ล่าสุดเนี่ย AI นะครับก็มีการวาดภาพออกมาได้โอ้โหดูล้ำๆอะไรแบบนั้นนะครับช่วยให้วงการวาดภาพเนี่ยโอ้สะดวกสบายออกแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะรวมไปถึงนะครับจริงๆเนี่ยวงการอย่างพ่อบ้านอย่างเราๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าเนี่ยเฮ้ยเขาก็เริ่มมีการหยิบ AI เข้ามาช่วยแล้วนะครับผมทำให้การซักผ้าของเราเนี่ยมันดูล้ำแล้วก็ง่ายต่อการซักผ้ามากกว่าก่อนเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ไอ้ก็ลองมาสักพักแล้วเหมือนกันนะนั่นก็คือตัวนี้นะฮะเครื่องซักผ้าของ Samsung นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากจะซักผ้าแล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะอบผ้าได้ด้วยนะเป็นเครื่องที่ซักแล้วก็อบได้ไปในตัวนะครับผมแถมยังมีการยัด AI นะครับเข้ามาเรียนรู้ต่างๆนี่อย่างหน้าปัดตรงนี้เลยให้ดูนะครับผมเป็นหน้าปัดแบบ AI Control Panel นะครับผมที่จะมีการหมุนๆและก็แตะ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 เพื่อสั่งการใช้งานหลายๆอย่างนะครับผมนอกจากนี้ยังเสริมความล้ำเข้าไปอีกอันนี้คือลองมาเองเลยนะครับผมนี่สามารถใช้งานควบคู่นะครับผมกับมือถือของ Samsung ได้ผ่านตัวของแอป SmartThings นะครับเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่านะครับตัวเครื่องซักผ้าตัวนี้แล้วก็ใช้งานเนี่ยสามารถสั่งกดกดปึ๊บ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 สั่งซักไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้โอ้โห ล้ำไปแบบว่าฝุดๆเลยนะเครื่องซักผ้าของ Samsung นะครับผมนอกจากนี้จริงๆแบบว่าบางคนก็เอ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยการใช้งานโดยรวมปัดแบบนี้ปุ่มแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะรู้ใจ ในการซักผ้าของเราได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวไอ้จะพาไปดูแบบว่าลึกๆว่าแต่ละโหมดมันมีกี่โหมดสั่งการใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับผมเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆเป็นขั้นเป็นตอนเผื่อใครแบบว่าเป็นพ่อบ้านแบบมือใหม่อยากได้ตัวนี้ไปช่วยในการทำงานนะครับผมเผลอๆบางคนเนี่ยถ้าได้ไปปุ๊บนะอยากจะว่าพรุ่งนี้เช้าขึ้นมาอยากจะขยันซักผ้าขึ้นมาเชียวนะ นะฮะอย่างแรกนะครับผมนี่สำหรับตัวนี้เนี่ยเวลาจะใส่ผงซักผ้าหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างนี้นะฮะแค่นี่สัญลักษณ์ Samsung ดึงออกมาปรึ้ง ก็ใส่ผงซักผ้านะครับผมน้ำยาปรับผ้านุ่ม ตรงนี้เนี่ยก็ใส่ได้เลยแล้วก็ปิดไปเลยนะครับคือตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะ ในเรื่องของการสั่งการใช้งานนะครับผมการทำงานเนาะนี่มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้เปิดปุ่มให้ดู นั่นแน่ มีเสียงติงติ้งติงติ้งเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีความล้ำมีความแบบว่านี่แหละเครื่องซักผ้าที่แบบว่าต้องมี AI อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งโดยรวมที่หน้าปัด AI Control Panel ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหมุนนะครับผมเพื่อจะปรับการใช้งานโหมดต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้เลย ซึ่งโหมดของเขาเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะครับ บางคนที่คิดว่าเฮ้ย AI มันก็แบบมีโหมดอะไรง่ายๆแต่โหมดเขาเยอะจริง เดี๋ยวค่อยๆ พาไปดูในบางโหมดแล้วกันที่เราใช้บ่อยๆ แล้วตัวนี้เด่นๆนะครับผมเราจะหมุนๆเพื่อสั่งการใช้งานตรงนี้แล้วนะครับผมมันมีปุ่มอะไรที่เราจะต้องรู้อีกนะฮะ อย่างปุ่มตรงนี้นะครับผมปุ่มกลมๆตรงนี้แล้วก็มีหน้าปัดเป็นแบบว่าดิจิตอลซึ่งหน้าปัดตรงนี้นะครับผมมีเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับ บางคนแบบว่าเฮ้ยถ้ามันมาเป็นภาษาอังกฤษฉันจะรู้ได้ไงว่าโหมดนี้มันหมายถึงอะไร สามารถปรับเป็นภาษาไทยอ่านได้อ่านง่าย ๆเลยนะครับอย่างที่เปิดมาตรงนี้เนี่ยเป็นโหมดผ้าฝ้ายนะก็มีตั้งเวลาหรือน้ำหนักตามเครื่องอะไรแบบนี้นะอ่านออกได้ง่าย ๆเลยนะครับผมซึ่งไอ้ปุ่มกลมๆนะครับผมที่อยู่ด้านใต้จอตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มสำหรับเขาเรียกว่าปุ่มตกลงปุ่ม select ปุ่มโอเค ว่าเราจะเลือกใช้โหมดอะไรยังไง ก็สามารถกดโอเคได้ หรือว่าบางที่เขาก็จะมีวงกลมบอกว่าเฮ้ยแต่ละวงกลมเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับผมสามารถปรับโหมดอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับว่าจะเพิ่มการอบซักเท่านั้นนะทั้งอบทั้งซักอะไรแบบเนี้ยกดได้เลยนะตรงนี้เลยนะครับผมนอกจากนี้ถัดมานี่ก็จะมีอีกประมาณ 3-4 ปุ่มนะครับผม 3-4 ปุ่มตรงนี้เนี่ยปุ่มแรกจะเห็นเป็นรูปปุ่มเขาเรียกว่าอะไรเทอร์โมมิเตอร์นะฮะเป็นปุ่มอุณหภูมิแล้วกัน ตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มที่สามารถจะปรับตัวของอุณหภูมิน้ำได้นะครับว่าอยากจะซักแบบน้ำอุ่น หรือน้ำเย็นอุ่นสักกี่องศานะครับผมแตะมาเนี่ยนี่สามารถปรับได้ 40 องศา 60 องศา CO ก็เป็นคู่น้ำเย็นนะครับผมนี่ทุกครั้งการปรับก็จะมีเลขนะฮะ ก็มีแล้วแต่อุณหภูมิที่เราคิดว่ามันเหมาะกับผ้าชนิดนั้นได้เลยนะถ้าคนบางคนแบบมีความรู้ว่าโอ้ยผ้าชนิดนั้นชนิดนี้ต้องเหมาะกับน้ำอุณหภูมิเท่านี้นี่ก็สามารถปรับเองได้นะครับผมและถัดมาอันนี้เนี่ยก็คือจำนวนรอบนะครับผมในการที่เราจะชำระล้างนะครับว่าเอ้ยจะล้าง พวกผงซักฟอกออกกี่น้ำ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมนี่3น้ำ4น้ำ5น้ำได้สูงสุดถึง5น้ำนะ1น้ำ2น้ำ2รอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถแตะๆกดๆไปได้เลยนะครับถัดมาเป็นรูปวนๆๆๆๆตรงนี้เนี่ยอันนี้คือลักษณะของการปั่นนะฮะปั่นแห้งปั่นแห้งเพื่อรีดเอาน้ำออกนะครับผมจะกี่รอบนะครับผมก็ตั้งได้เลยนะครับแตะเพื่อตั้งได้1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5รอบ อันนี้ก็ตั้งได้เลยนะครับผมตั้งได้เลยถัดมาตัวนี้เนี่ยเป็นปุ่มสำหรับเข้าเมนูเสริมนะครับผมเมนูเสริมต่างๆอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นปุ่มสำหรับเชื่อมต่อกับตัวของสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้คือโดยรวมในการใช้งานตัวของปุ่มนะครับผมแล้วแบบนี้พอปุ่มโอ้โหผมก็ต้องมานั่งตั้งทีละอย่างทีละปุ่มแบบนี้ตลอดเวลาหรือเปล่านะครับผมจริงๆแล้วถ้าเราหมุนตรงนี้เนี่ย มันจะมีโหมดนะครับผมที่ถูกตั้งค่าไว้ให้อยู่แล้วว่าจะเหมาะกับผ้าชนิดไหนนะครับผมเดี๋ยวลองให้ดู อย่างอันแรกที่เข้ามาในตัวเครื่องของที่จะไอใช้บ่อยๆนะครับผมมันจะเป็นผ้าฝ้ายนะครับผ้าฝ้ายเป็นโหมดที่ถูกเซตมาให้เรียบร้อยแล้วว่าผ้าฝ้ายเนี่ยจะต้องซักด้วยอุณหภูมินะน้ำ 40 องศานะครับผมซัก 2 รอบปั่นอีก 4 รอบนะครับผมอันนี้ก็ถูกเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอีกอันนึงถัดมาซักด้วย AI อันนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ตัวเครื่องจะคำนวณทั้งน้ำหนักของผ้าปริมาณน้ำปริมาณน้ำยาที่แบบว่ามันเหมาะสมกับผ้านะครับเซ็นเซอร์ก็จะมีการตรวจดูระดับสิ่งสกปรกในเครื่องได้เลยว่าเอ๊ะประมาณนี้เท่าไหร่ต้องเพิ่มน้ำยาซักผ้าหรือว่าต้องเพิ่มเวลาซักผ้าขนาดไหนนะครับผมอันนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยี AI มาช่วยเสริมตรงนี้เลยสบายมากถัดมานี่จะมีซักแบบเร็วด้วยนะครับเร็วๆก็เป็นน้ำเย็นไปเลยนะครับผมซักแค่น้ำเดียวปั่น4รอบนะครับอันนี้ก็เซตได้นะครับถัดมานี่ซักสะอาดด้วยไอน้ำนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาเหมือนกันนะครับนั่นก็คือโหมดที่ชื่อภาษาอังกฤษว่า Hygiene นะฮะ Stream นะครับผมที่จะคอยนะฮะปล่อยตัวของไอน้ำนะครับเข้ามาซอกซอนนะรวมไปถึงเรื่องของการขจัดเชื้อพวกแบคทีเรียนะครับผมไอน้ำตัวนี้เนี่ยจะขจัดได้ถึง 99.99% นะครับทำให้ผ้าของเราเนี่ยมีความปลอดเชื้อโรคนะปลอดเชื้อแบคทีเรียนั่นเองนะครับผมโหมดตรงนี้ก็เสริมเข้ามานะถัดมานี่ก็จะมีแบบพวกขจัดคราบฝังลึก plus นะรวมไปถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขานะครับผมนั่นก็คือโหมดตัวของ Eco Bubble นะซึ่ง Eco Bubble ตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับผมเขาจะ ทำการนะตีฟองนะครับผมซักฟอกของเราเนี่ยให้เกิดเป็นฟองที่มันมีความละเอียดมากๆนะครับผมมันมีความละเอียดปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะซอกซอนซอกลึกนะครับผมไปตามหลืบตามมุมของเนื้อผ้าได้ถึงทุกอนูอะไรประมาณนี้มันก็ช่วยให้แบบว่าสามารถซักได้สะอาดแล้วก็ล้ำลึกถึงเนื้อผ้าได้ดีขึ้นนะครับในโหมดของ Eco Bubble นะครับก็จะเป็นน้ำเย็นนะครับ2รอบนะปั่น4รอบตรงนี้เลยเขาก็เซตมาให้นะครับซึ่งเอาดีๆนะครับผมหมุนไปเนี่ยโอ้โห มีการซักได้ถึง 23 แบบนะครับผมจริงๆเพื่อนๆก็ถ้าซื้อไปนะลองไปอ่านดูก็ได้ว่าแต่ละผ้าแต่ละอะไรนะครับผมมันมีโหมดให้เราแบบว่าเยอะมากในแต่ละชนิดผ้าด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับเรายังจะสามารถที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมนะตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกนะครับผมในแต่ละโหมดนะว่า ลึกๆจะเป็นยังไงนะครับผมด้วยการแตะที่โหมดฟังก์ชันนะครับที่เป็นรูปตรงนิ้วเนาะแตะเข้าไปหนึ่งที่นี่จะมีการอบแห้งไหมในแต่ละโหมดอบแห้งหรือเปล่ากดตกลงตั้งให้มันอบแห้งได้อีกนะครับผม หรือเพิ่มพลังแช่ผ้านะครับผม เติมผ้าไหมนะครับผมปริมาณการซักน้ำในการซักเป็นยังไงเยอะไหมน้ำในการล้างเยอะไหมนะครับผมแล้วก็มีโปรแกรมของฉันว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะเอาโปรแกรมซักผ้าไหนเอาเข้าเอาออกบ้างเนี่ยสามารถกดเพิ่มได้นะครับผมในโปรแกรมของฉันเนาะนี่มีการเปิดไฟถังซักได้อีกนะฮะเผื่อมืดนะครับผมก็เปิดไฟถังซักเผื่อใครอยากจะดูมันหมุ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 นนะฮะก็ตั้งได้นะฮะตั้งเวลาเสร็จนี่อันนี้คือเราสามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับผมว่าให้เสร็จ ก่อนกี่โมงนะฮะ5 โมงเย็น6 โมงเย็นก่อนเข้ามาคุณเครื่องนี้ต้องซักให้เสร็จแล้วก็สามารถตั้งได้นะครับผมนี่รวมไปถึงถ้าเรากดค้างนะฮะในโหมด option ตรงนี้เนี่ยกดค้างเข้าไปอีกนะนี่มันก็จะมีโหมดลึกๆเข้าไปอีกนะครับผมว่าอยากจะให้ผงซักฟอกเนี่ยมีความเข้มข้นระดับไหน 2x นะครับผม 3x รวมไปถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มอยากจะให้เข้มข้นขนาดไหนเอาตั้งได้นะฮะตั้งได้เหมือนกันและก็มีการเรียนรู้รูปแบบ AI ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยลองใช้เองก็รู้สึกว่าเอ้ย การมี AI ตัวนี้เนี่ยมันก็ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะเวลาเราซักผ้าในแบบเดิมๆเนาะเราตั้งค่าปุ๊บเนี่ยแบบเดิมๆแล้วซักบ่อยๆบ่อยๆปุ๊บเนี่ย AI มันจะเรียนรู้ว่าเราซักผ้าแบบไหนบ่อยที่สุดมันก็จะเอาโหมดนั้นเนี่ยขึ้นมาหาเราก่อนเปิดมาปุ๊บเจอโหมดนั้นเลยนะครับผมมันถือว่า ทำให้เราไม่ต้องมางมหานะครับผมอันไหนใช้บ่อยก็ขึ้นมาอันแรกก็กดซักโยนเข้าเครื่องปัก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 แล้วก็ซักได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะถือว่าสะดวกสบายกับการซักผ้าของชีวิตประจำวันของคุณพ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านได้แบบว่าดีมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องมานั่งคำนวณว่า แต่ละโหมดแต่ละอะไรต้องใช้เท่าไหร่ซ้ำทุกรอบทุกรอบนะครับผมโหมด AI ตรงนี้ถือว่าเข้ามาช่วยแบบว่าให้เราได้ประหยัดเวลาความคิดด้วยนะครับและอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆมันมีความล้ำขึ้นไปอีกนะครับผมนั่นก็คือการสามารถที่จะต่อกับมือถือได้นะบางคนแบบว่าโอ้โหมันต้องไปหาแอปอะไรมายุ่งยากหรือเปล่านะครับผมถ้าใครนะใช้ตัวของ Samsung อยู่แล้วนะครับผมซึ่ง Samsung เขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าแอป Smart Thing นะครับที่สามารถควบคุม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับของทาง Samsung ได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงแค่เรากดเข้าไปนะฮะแล้วก็กดปุ่มนี่ สัญญาณตรงนี้ค้างไว้นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้เลยหากันเจอได้แน่นอนนะครับแล้วก็เราสามารถจะกำหนดค่าอะไรต่างๆได้นะว่าโหมดการซักนะครับผมจะเป็นยังไงถ้าเราบางทีนะเผลอๆแบบว่าโยนซักไว้ก่อนเราขี้เกียจตั้งนะครับผม ขึ้นเป็นรถไฟฟ้านะครับผมค่อยกดสั่งให้ซักหรือว่าจะตั้งกำหนดเวลาให้ซักผ่านมือถือก็ได้นะครับผมรวมไปถึงนี่อันนี้อีกอันนึงชอบมากๆคือถ้าบางทีเราไม่รู้ว่าผ้าแต่ละแบบของเราต้องใช้โหมดอะไรในแอปพลิเคชันเขาก็มีบอกนะฮะให้เราแบบว่าเข้าไปกดดูแล้วก็เลือกว่าผ้าที่เราใช้อยู่เป็นผ้าแบบไหนเป็นชุดชั้นในหรือเปล่าเป็นผ้าทอมือหรือเปล่านะครับผมควรจะใช้โหมดตัวไหนเป็นแนะนำในแอปพลิเคชันตรงนี้ เขาก็มีแนะนำมาให้เราได้นะครับผมบางทีเราไม่รู้ว่าจะต้องใช้โหมดไหนนะฮะ อันนี้ถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋งมากๆรวมไปถึงในแอปพลิเคชันนะครับก็ยังสามารถแจ้งเตือนได้อีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ปิดฝาถังซักนะครับผมก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาที่ตัวของมือถือของเราเลยจะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับผมแล้วก็ยังมีในฝั่งของโหมดที่ช่วยมาเสริมเผื่อบ้านไหนที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับลูกเด็กเล็กแดงเนาะและก็อาจจะมาชอบเล่นอยู่หน้าตู้เครื่องซักผ้าของเรานะครับยังสามารถที่จะล็อกนะครับผมตัวของฝาหน้าตัวนี้นะครับไม่ให้มันเปิดออกมาได้นะครับผมบางทีแบบเด็กมาเล่นเนี่ยอาจจะมุดเข้าไปอยู่ในนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะล็อกได้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันเปิดได้นะครับกึกกึกเปิดไม่ได้เด็กก็เข้าไปอยู่ในนั้นไม่ได้เหมือนกันเพื่อความปลอดภัยของแบบว่าบ้านไหนที่มีเด็กด้วยนะครับผมนี่เป็นไงก็ถือว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมถึงแม้จะเรื่องของการซักผ้าทุกอย่างนะครับผม AI ก็เข้ามาช่วยให้เราได้แบบว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างตัวของ AI Watch นะครับผมที่เรียนรู้ว่า เราซักแบบไหนบ่อยๆก็เอาอันนั้นมาให้เราไว้เลยนะครับไม่ต้องงมหาเยอะอะไรแบบนี้นะครับผมรวมไปถึงนี่ปรับค่าอะไรต่างๆผ่านตัวของมือถือนะครับผมสมาร์ทโฟนดูข้างนอกนอกบ้านก็จัดการได้เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าในยุคปัจจุบันนะครับผมเป็นสิ่งที่น่าจะช่วยให้เราประหยัดเวลาเพราะว่าเวลาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะครับผมบางคนเอาเวลาแบบว่าโอ้โหแทนที่จะต้องมานั่งรอต้องมานั่งเปลี่ยนต้องมานั่งกดตั้งค่ารอกดซักนะครับผมเอาเวลานั้นน่ะไปทำในเรื่องของบางคนอาจจะไปเทรดคริปโตนะครับผมคนเอาไปอ่านหนังสือนะครับผมเติมความรู้หลักจิตวิทยาอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเวลามันมีค่าเนาะทาง Samsung ก็รู้สึกว่าเฮ้ยการเอา AI มาช่วยให้มันสะดวกสบายตรงนี้เนี่ยมันสำคัญต่อชีวิตมนุษย์เราในอนาคตเยอะมากๆเลยนะครับผมอันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับมันน่าจะตอบโจทย์กับเรานะครับอยากจะได้มาสักเครื่องนึงจริงๆตัวนี้เนี่ยตี๋ ice ก็ไปสั่งนะฮะจากตัวของเว็บ samsung.com นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าสั่งไปแล้วนะครับรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยเขาจะมีโปรตัวของ Rainy ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่โค้ดตรงนี้ไปนะครับผมเหมือนจะได้ลดสูงสุดถึง 6,000 บาทด้วยนะครับผม 6,000 เลยนะ แล้วก็มีประกันเครื่องนะครับผมไปเลยนะครับ 5 ปีบางคนก็จะได้สบายใจซักกันไปยาวๆ 5 ปี รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีตัวของน้ำยานะครับผมซักผ้าของดาวนี่แถมมาให้ต่างหากนะครับก็เอาเครื่องไปแล้วก็พร้อมซักไปได้เลยนะครับผมแล้วเขาก็ยังมีตัวของบริการติดตั้งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีค่าส่งแบบว่าฟรีด้วยนะครับ นะไปสามารถส่งไปลงที่บ้านแล้วก็ติดตั้งแล้วก็จัดการซักผ้าต่อได้เลยนะครับและอันนี้แอบไปเห็นมาว่าตัวนี้นะครับผมเครื่องซักผ้าตัวนี้นะในหน้าเว็บของเขานะครับมีราคาพิเศษลดลงไปอีกนะครับผมโหประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะลดไปประมาณเกือบ 15,000 เนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับผมยังไงใครที่สนใจอยากจะได้เป็นตัวนี้ก็ลองไปแวะดูในเว็บของ samsung.com แล้วกันเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายแล้วกันนะครับผมจะได้รู้ถึงความเจ๋งในการที่มี AI มาช่วยเรานั่นเองนะครับผมในการซักผ้านะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถือว่ามาแนะนำแล้วก็ให้ดูนะครับผมว่า AI มันมาช่วยแล้วก็มีความเจ๋งอะไรยังไงเสริมเข้าอีกก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเผื่อมีบางคนที่กำลังมองหาเครื่องซักผ้าและอยากจะได้เครื่องทุ่นแรงเครื่องซักผ้าอะไรแบบนี้เนี่ยเขาจะได้เอาตัวเครื่องซักผ้าของ Samsung ตัวนี้เนี่ยเก็บไปพิจารณาอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับผมและถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาเจอคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ